ทักษิณสู้ให้ตายก็ไม่ชนะ นี่จะเป็นเพียงแค่การสบประมาทของสนธิญาณชื่นฤทัยในธรรม หรือแท้จริงแล้ว การดิ้นรนครั้งนี้ ทักษิณจะเจ็บตัวเปล่า อย่าเชื่อเพียงเพราะคุณได้ยินแค่ชื่อหนังสือ ค้นหาความจริงนี้ไปกับหนังสือ ทักษิณสู้ให้ตายก็ไม่ชนะ อีกหนึ่งคุณภาพจากสำนักพิมพ์กรีนปัญญายาณ
ผมเป็นคนใส่ใจสุขภาพครับ เพราะด้วยหน้าที่การงานที่ต้องทุ่มเททั้งร่างกายและสมอง ยิ่งต้องดูแลสุขภาพเป็นพิเศษ เคล็ดลับของผมไม่ยากเลยครับ ผมเลือกทานสาหร่ายเกลียวทองเฮอร์บาเล่เป็นประจำทุกวันครับ เพราะอุดมไปด้วยโปรตีนเข้มข้น วิตามิน แร่ธาตุ สารต้านอนุมูลอิสระ และกรดอะมิโนครบทั้ง สิบแปด ชนิด ที่มีส่วนช่วยในการบำรุงร่างกายและสมอง ภูมิคุ้มกันดี ชีวิตคุณก็มีความสุขได้ครับ ด้วยสาหร่ายเกลียวทองเฮอร์บาเล่ใส่ใจสุขภาพใช้เฮอร์บาเล่
หากคุณยังประทับใจกับเรื่องราวของในหลวงและพระบรมวงศานุวงศ์ในหนังสือใกล้เบื้องพระยุคลบาทกับลัดดาซุบซิบในวันวานมาวันนี้ลัดดาซุบซิบกลับมาอีกครั้งกับเย็นจิระเพราะพระบริบาลหนังสือที่จะชวนคุณอมยิ้มหรือน้ำตาซึมโดยไม่รู้ตัวอย่าปล่อยให้โอกาสของการครอบครองบันทึกแห่งความปิติผ่านเลยไปอีกหนึ่งคุณภาพจากสำนักพิมพ์กรีนปัญญายาณ
เมื่อตัวกับใจห่างชีวิตก็พลันเปลี
มีใจ่มากมายที่พบสุขอย่างยั่งยืนแล้วจากโครงการรักป่าสร้างคน
ยน
แปดสิบสี่ ตำบลวิถีพอเพียงของปตท.พบกับใจเหล่านั้นได้ในงานรวมพลังชาวไทยเทิดไทยองค์ราชัน มหัศจรรย์ความพอเพียง ชมนิทรรศการสื่อผสมภาพยนตร์สี่มิติการเสวนา Brand Ambassador สามสิบเอ็ด สิงหาคมถึง สี่ กันยายนศกนี้ ณ เซ็นทรัลพลาซาลาดพร้าว
ถ้าเค้กก้อนนี้เป็นงบประมาณที่นำมาพัฒนาประเทศชาติ แล้วเราเลือกคนที่ซื้อเสียงเข้ามาบริหารประเทศ ประเทศชาติก็จะถูกตักตวงกัดกินจนไม่เหลือความเป็นชาติ เราต้องร่วมกันคัดสรรคนดี ก่อนที่ทุกอย่างจะสายเกินไป กกต.ส่งเสริมให้คนไทยเลือกคนดีไม่ซื้อเสียง
สนับสนุนโดยสิงห์คอร์ปอเรชั่น บริษัทปตท.จำกัดมหาชนพลังที่ยั่งยืนเพื่อไทย ซื้อขายรถบ้านรวดเร็วปลอดภัย ต้อง Taladrod DotCom โทร ศูนย์ สอง สอง ห้า หนึ่ง ศูนย์ หก ศูนย์ สอง
กลับมาช่วงที่สามกับ
อืม
Auto Today by Ravipol ค่ะ
ครับ
<laughs> ช่วงนี้เปิดสายค่ะ สองหมายเลขนี้ ศูนย์ สอง ห้า สอง ห้า สี่ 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 เจ็ด และ ศูนย์ แปด เก้า แปด หนึ่ง ห้า หก แปด สอง ห้า นะคะ เว้นช่วงตอบคำถามอีเมลไปพักหนึ่ง <laughs> ก็เลยขออนุญาตตอบจากอีเมลหน่อยละกันนะคะ
ครับ อ่ามา
คุณผู้ชมคะ New Lancer ค่ะ หลังจากที่ไปจูนแก๊สมารู้สึกว่าวิ่งแก๊สได้น้อยลง จากที่เมื่อก่อนเนี่ยเดิมนะคะ แรงดันดีเต็มถังเลยนะคะ วิ่งระยะไกลอย่างเดียวเนี่ยได้ประมาณสัก สองร้อยถึงสองร้อยสิบ กิโลเมตรต่อถังหนึ่ง แต่พอหลังจากไปจูนปั๊บเนี่ยได้กลับมาแค่ หนึ่งร้อยหกสิบถึงหนึ่งร้อยแปดสิบ ต่อถังเท่านั้นเอง อาการแบบนี้เนี่ยก่อนหน้านี้คือเดินเบาแล้วก็ดับช่างเลยให้จูนเครื่องให้มันสูง ให้จูนรอบให้มันสูงขึ้น จูนทั้งน้ำมันแล้วก็ทั้งแก๊สด้วย
จริงๆแล้วคนที่ คำถามนี้มานะครับน่าจะบอกว่าเป็นแก๊ส แอล พี จี หรือว่า ซี เอ็นจีเพราะว่าถ้า
อ๋อโอเค
แอล พี จี มันต้องมีพวกหม้อต้มนะครับแล้วก็
อืม
เวลาที่คุณตอนแรกที่คุณติดตั้งไปแล้วหม้อต้มเนี่ยมันจะต้องมีการล้างนะครับ
ค่ะ
ถ้าไม่ล้างเนี่ยมันก็จะเกิดการอุดตันเพราะว่า แก๊สแอล
อืม
พี จี มันเป็นของเหลวมันจะต้องผ่านกระบวนการต้มซึ่งทำให้ของเหลวนั้นปรับเป็นแก๊สออกมานะดังนั้นเวลาที่มันเป็นกากขึ้นมาเนี่ยมันก็ทำให้เกิดการอุดตันหรือว่าการเดินของ
ค่ะ แก๊สอืม ค่ะ
แก๊สเนี่ยอาจจะเข้าเข้าไปป้อนในระบบของหัวฉีดเนี่ยไม่เพียงพอนะครับ
อืม
ดังนั้นที่คุณบอกว่ามันวิ่งแก๊สน้อยลงจริงๆแล้วในรายละเอียดตรงนี้คุณควรจะบอกมาด้วยแต่ว่าถ้าเกิดว่าคุณเท่าที่บอกไปเนี่ยเราเห็นว่าเป็นเออหรือมันเออเราเราไม่ได้
ค่ะ
ล้างหม้อต้มมานานแล้วอะไรเงี้ยนะฮะก็ก็ลองไปล้างหม้อต้ม
ค่ะ อืม <laughs> ค่ะ
หม้อต้มดูครับ
อ่ะ ลองดูค่ะ รับสายแรกวันนี้จากระยองค่ะ สวัสดีค่ะ คุณวันชัยคะ
ครับครับครับสวัสดีครับอาจารย์
สวัสดีครับคุณชัย
เชิญค่ะ
ครับครับเออสอบถามเกี่ยวกับเรื่องไฟหน่อยนะครับ
ครับ
ไอ้ไฟที่ตกแต่งเนี่ยอาจารย์ครับมันคุณภาพมันจะเป็นที่ที่ที่นำเข้ามาขายจากไต้หวันเนี่ย ชุดชุดของไอ้ไอ้เขาเรียกอะไรโปรเจคเตอร์ฮะ
อ่ะอ่าฮะอ่าฮะ
ตัวนั้นนะตัวแต่งอ่ะมันมันคุณภาพมันเป็นยังไง
เดี๋ยวก่อนเป็นไฟหน้าใช่ไหมไฟหน้าใหญ่หรือว่าอะไร
แค่หน้าครับผมผมเป็นหน้าใหญ่มิซูไททันเนี่ย
อ่ะฮะ คุณคุณ
วันนี้ผม
คุณวันชัยเคยได้ยินไหมว่าของจากไต้หวันมาแล้วมันคุณภาพเยี่ยมเลยเคยได้ยินไหม
ผมมา เป็นไงฮะ
<laughs> เคยได้ยินไหมว่าของจากไต้หวันนะคุณภาพมันเยี่ยมยอดเลยอะไรเงี้ยเคยได้ยินไหมฮะ
อ่าเคยครับ
<laughs> ฮะไม่เคยใช่ไหม
ฮะ
เออมันก็นั่นแหละ
เออ
ก็ไม่ว่าอะไรก็ตามที่มาจากไต้หวันเนี่ยตัวไต้หวันหรือว่าแล้วไต้หวันเบอร์หนึ่งนะแล้วรองลงมาคือจีนเบอร์สอง
เหรอ
อืม
ใช่ใช่ครับ
อ่ามันเป็นตัวประเทศที่เป็นประเทศที่ เก่งในเรื่องของเทียมของปลอมเนี่ยเก่งที่สุดเลย
นะครับ
แล้วมันมันก็ไม่ทนละครับมันก็ใช้ได้ประเดี๋ยวประดาวอ่ะ
ไม่ทน เออ
อ่าแล้วมันก็มันก็ขาดหรือมันก็มีปัญหา เพราะว่าเนื่องจากว่ามันไม่ได้ใช้วัสดุอุปกรณ์ที่มีมีเกรดอะนะ
อืม
มัน
ครับ
อย่าไปนั่นมันเลยฮะเพราะว่าไอ้พวกเนี้ยมันมันปัญหาเยอะ
เหรอ
มันเหมือนกับเราเสียตังค์ไปโดยเปล่าประโยชน์นะ
คือ เดี๋ยวผมเห็นมันแต่งมันมันมันแบบแบบชุดแต่งอะมันไฟมันสวยดีนะ
อ่ะมันมันสวยฮะแต่ว่ามันก็นั่นแหละครับมันอยู่ได้ไม่นานหรอกครับ
ไฟมัน ครับ นะฮะ
ฮะ
อ๋อผมเห็นมันสวยเลยราคาผมผมเช็คมาประมาณหกหกพันกว่าหกพันห้า
อ๋อมันมันก็ต้องทำราคาให้มันดูดีหน่อยไงมันก็เหมือนกับว่า
ชุดหนึ่งอะ นะครับ
ของดีอ่ะของของดีอ่ะแล้วก็เออของเขาเรียกอะไรนะ ของดีแล้วถูกอ่ะมันไม่มีไงมันก็ต้องทำแบบคล้ายๆกับทองคำทำของดีให้แพงไง
อ่า ค่ะ
มันเป็นไฟเขาเรียกว่าเป็นไอตัวนี้ป่ะตัว แอล อี ดี ป่ะ แอล อีดีที่เป็นเม็ดเม็ดเม็ดแล้วก็นั่นแหละต่อไปเนี่ยเทคโนโลยีของไฟหน้ามันจะออกมาเป็นแบบนั้นส่วนใหญ่ก็จะเห็นว่าเกิดจากรถหลายรุ่นหลายยี่ห้อที่มีที่ที่เขาถอยมาจากโชว์รูมนะเป็นติดมาจากโรงงานแล้วเนี่ยมันก็คนละแบบกัน
ครับใช่ใช่ครับ นะครับ ครับ
นะฮะ
เนื้อเนี่ยก็เนี่ยผมโอ้โหมันแบบมันมันมันลักษณะมันคล้ายกับปาเจโร่ไอ้ไอ้ไฟไอ้ไฟโปรเจคเตอร์ฮะ
อ่านะฮะ ครับ
อย่างนั้นอ่ะอย่างนั้นอ๋อพอดีผมจะปะ
อย่าไปอ่าไว้นั่นเลยฮะดูผมว่า เอ่อของของแท้เนี่ยมันจะเป็นของจากทางเอ่อญี่ปุ่นกับของอเมริกา
นะครับ
ครับ แต่มันก็โหราคาคุณไม่ต้องห่วงอ่ะ
อ่ามันจะ
มันเอาเรื่องทีเดียวอ่ะ
นะครับ อืม
<laughs>
ผมเห็นมันสวยดีอยากอยากอยากจะเปลี่ยนคือสมมติว่าเราเราเปลี่ยนรถใหม่อะมันมันหลายตังค์มันเป็นแสนใช่ไหมแต่ว่าเรามาแต่งเปลี่ยนเปลี่ยนเอาไฟหน้ามาใส่อย่างเงี้ยมัน
มันต้องอยู่อย่างงี้ไงใช้วิธีการง่ายๆนะสมมุติอย่างเช่นนะคุณคุณบัญชัยคุณใช้รถตัวเนี้ยแล้วก็
มันดูดีกว่าใช่ไหม
อย่างเป็นมิตซูบิชิไททันอะไรเงี้ยสมมตินะฮะแล้วก็มันไฟข้างหน้ามันเหมือนกันแล้วก็ทางบริษัทของบริษัทเขามีแล้วก็ซื้อโคมไฟชุดเนี้ยที่มันมาใส่ของเราได้ฮะ
ครับ อ๋อ
ซื้อโคมไฟของเขามาเลยทั้งชุดอ่ะ
ชุดนั้นมันมันต้องมาแก้ไขดัดแปลงเยอะแบบไม่ทราบ
ไม่มาก็ตรงรุ่นไงเพราะว่ามันตรงรุ่นกันเนี่ยอย่างของปาเจโร่สปอร์ตกับตัวไททันมันก็ใช้ด้วยกันได้
อ่า ได้กันได้ใช่ไหมครับ
ได้ได้ฮะมันใช้ด้วยกันได้เพราะเหลี่ยมมุมอะไรต่างๆก็ใส่ด้วยกันได้ฮะ
อ๋อครับ
อ่าแบบนั้นจะดีกว่าครับ
ครับครับ
ครับ
เออรายรายการนี้ดีมากครับผมนั่งดูทุกวันเลยเนี่ยอยู่ระยอง
อ๋อ
ขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับฮะฮะ
น้องน้องผู้หญิงก็พูดเก่งครับ
อ่าฮะครับ
ขอบคุณค่ะ
เก่งมาตั้งแต่เกิดแล้วฮะคนเนี้ย
พูดไม่หยุดนะแม่ต้องสั่งให้หยุดนะ
ครับครับขอบคุณอาจารย์
ครับ
ขอบคุณ
ครับ
ครับสวัสดีครับอ่า
ค่ะคุณวันชัยค่ะ
สวัสดีครับสวัสดี
ฮะ
สวัสดีค่ะหม่อมพยายามกลับไปคิดทบทวนเวลาคุณผู้ชมบอกว่าหม่อมพูดเก่งนะคะเพราะ
ครับ
อืม
พูดเก่งกับพูดมากเนี่ยมันต่างกันหรือเปล่า
<laughs> คือคือว่าเกิดมาเสร็จปั๊บเนี่ยออกจากห้องโรงพยาบาลมาเสร็จก็แบบยื่นมือเลยแม่ขอตังค์
อ่า รู้อะค่ะ ไม่ใช่อย่างนั้นค่ะอ่ะ
อ๋ออ๋อ
ไปรับสายต่อไปดีกว่าก่อนจะเข้าตัวไปมากกว่านี้นะคะคุณนัทค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณนัท
เชิญค่ะคุณนัท
ครับผมอาจะสอบถามให้
คุณนัทหลีทางหลีโทรศัพท์โทรทัศน์นิดนึงฮะ
เอ่อผม
มันมัน
ไม่ได้เปิดนะครับ
เอามาสะท้อนอยู่นะ
อ๋อเหรออ๋อ
ฮัลโหล
อ่าอยู่ลำโพงหรือเปิดเป็นเป็น speakerphone นะเอาอ่าอ่า
อ๋อปิดแล้วครับ
โอเคครับครับ
อ่าเชิญค่ะ
ครับผม ครับจะถามว่าถ้าเป็นถ้าผมจะซื้อ บี เอ็ม
พูดดังอีกนิดนึงฮะคุณกนัทพูดดังอีกนิดนึงมันเบาไปฮะ
ซีรีส์สาม ครับ บี เอ็ม ซีรีส์สามอะครับรุ่นตัวนกแก้วอะครับประมาณปีหลังสองเก้าห้าครับ
ครับ ครับ ปีเก้าห้า
หลังเก้าห้า
หลังเก้าห้าฮะ
หลังเก้าห้าครับ มันจะมีที่เขาวางเปลี่ยนเครื่องมาแล้วกับเครื่องเดิมอะครับให้แนะนำหน่อยอะครับ
อืม อืม
เออคุณคุณเจตนาของคุณนัทคืออะไรเอาอย่างนี้ว่า
อยากอยากได้เครื่องเดิมแต่ส่วนมากดูแล้วมันจะเป็นเปลี่ยนเปลี่ยนเครื่องมาหมดแล้วอะครับ
อืม
เออมันยังพอมีอยู่นะเออคุณนัทคุณนัทเล่นเล่นเล่นพวกเน็ตไหมฮะ
ก็ก็เล่นครับ
เออนะเข้าไปดูใน Taladrod DotCom เนี่ยตัวนี้จะมีเยอะเลย แล้วก็ในสภาพเครื่องเดิมก็มีส่วนใหญ่แล้วเขาก็จะเอาเครื่องเดิมออกนะแล้วไปใส่เครื่อง J
ครับ ใช่ครับแล้วถ้าพูดถึงในตัวของเครื่อง
อ่า
J ใส่กับ บี เอ็ม มีปัญหาอะไรไหมครับ
มันลงตัวเครื่องไอ้เครื่อง J เนี่ยมันเป็นอะไรที่โอ้โหมันมันไป match กับชาวบ้านชาวช่องเขาได้เยอะมากเกี่ยวกับเรื่องของระบบไฟดิ้งสายไฟ
ครับ
เพราะว่ามันอย่างพวกนี้นะเขาก็จะมีพวก cruise control อะไรด้วยไงไอ้เครื่อง J มันก็มีไงแล้วมันก็จะเอามาเข้าอย่างพวก Volvo บี เอ็ม ดับเบิลยู อะไรพวกเนี้ยนะฮะมันก็ใส่ด้วยกันได้หมด ครับ
ครับ
นะก็ก็ ถ้าถามแล้วถ้าเกิดว่าเราเราเรากลัวว่ามันจะข้ามเผ่าพันธุ์หรืออะไรอย่างเงี้ยนะฮะมันก็เอาเครื่องเดิมก็ได้แต่ส่วนใหญ่เครื่องเดิมแล้วมันค่อนข้างจะกินน้ำมันเพราะไอ้ตัวนี้ตอนที่มันมาเนี่ย
ครับ
น้ำมันยังไม่มียังไม่มีแก๊สโซฮอล์นะเบนซินเก้าสิบห้าเนี่ยมันยังอยู่ในราคาประมาณยี่สิบต้นๆเองประมาณสิบ
ครับ
สิบเก้า ยี่สิบบาทเนี่ยยี่สิบบาทต่อลิตรเนี่ย
อืม
ครับผม
นะตอนที่มันมานะฮะ นะครับ
ก็ให้อาจารย์แนะนำถ้าเป็นถ้าถ้าถ้าซื้อจริงๆแนะนำให้เป็นแบบเครื่องเปลี่ยนแล้วหรือว่าเป็นเครื่องเดิมอะครับ
เออมันแล้วแต่คุณตั๊กชอบนะมันแล้วแต่คุณชอบ เพราะว่าไอ้เครื่องเดิมเนี่ยมันก็มันก็ติดตั้งแก๊สได้ถ้าเกิดว่าคุณในอนาคตคุณคิดว่าไปติดแก๊สแต่ถ้าเป็นเครื่อง J เครื่อง J แล้วเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยไอ้ไอ้ปัญหาของเรื่องการมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องเครื่องยนต์เนี่ย มันอูอูที่ไหนที่ไหนมันก็ดูเหมือนว่ามันก็จะทำได้ไง
ครับ
อ่านึกออกไหม
อ๋อครับผม
อ่านั่นข้อที่หนึ่งเลยนะข้อที่สองเนี่ย มันก็ร้านติดตั้งแก๊สเนี่ยพอเครื่อง J ปั๊บโอ้โหพวกลูกปากเลยมาเลยครับสบายอะไรเงี้ยมันก็โอเค แต่ถ้าเป็นเครื่องเดิมของ
อืม
บี เอ็ม ดับเบิลยู เนี่ยมันอาจจะต้องใช้อุปกรณ์เฉพาะกิจของมันหน่อย
อ๋อครับ
อ่าอุปกรณ์แก๊สนะฮะอุปกรณ์แก๊สที่มันต้องไปปรับเข้าไปหากับกล่องของมันเนี่ย
อ๋อครับ
นั่นแหละนั่นคือเหตุผลที่หลายๆคนเนี่ยคือเขาเขาถึงได้มาเปลี่ยนเครื่องเป็นเครื่อง J ซะ
ครับผม
ฮะ
และอีกนิดนึงครับเรื่องราคาครับอยู่น่าจะอยู่ประมาณเท่าไหร่อะครับ
ราคาราคามันมันก็อยู่ตามตามสภาพตามสภาพรุ่นของมันนะครับรู้สึกว่าตัวนี้จะเป็นถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะเป็น ประมาณประมาณปีสองปีต้องหยุดปีอะไรนะฮะเดือน
หลังจากยัง
แล้วประมาณเอาเก้าเจ็ดนะครับเก้าเจ็ด
ก็ออกเก้าเจ็ด
เก้าเจ็ด ก็ประมาณ สามเนี่ยครับประมาณสามปลายปลายเนี่ยฮะ
สามไปปลายใช่ไหมครับ
ครับ
อืม คุณนัทดูไว้เท่าไหร่คะได้พอทราบราคาบ้างหรือยัง
เอ่อที่ดูไว้มันมีสามห้ากับสามสามอะครับ
อ๋อ
ครับ
ค่ะ อันนี้คือที่เปลี่ยนเครื่องใช่ไหมคะอืม
ก็เลยไม่แน่ใจแต่ยังยังไม่ได้ไปดูรถจริง
ค่ะ
อ่าก็มัน
แล้วมันจะมีตัวหนึ่งที่เป็นเป็นสามสองห้าครับ
อืม
อ่ามันมันคาบเกี่ยวกันมันต้องดูมันต้องดูมันมีคาบเกี่ยวปีกันอยู่นิดนึงแต่ตามสภาพเดิมๆนะมันก็จะอยู่นะเราเราในเกณฑ์เฉลี่ยตรงเนี้ยฮะ
คือที่ผมดูในในในตลาดรถนะครับมันจะมีดูแล้วก็จะเริ่มงงๆกับภายในมันนิดนึงครับ
อืม
ครับ
บางทีปีเก้าสี่ มันมีอยู่คันหนึ่งปีเก้าสี่แต่ภายในมันดูเหมือนเหมือนหลังจากเก้าสี่อะครับมันจะเป็นคอนโซลจะเป็นเหมือนมีแอร์แบ็กแต่บางรุ่นมันจะไม่มีผมเลยไม่แน่ใจ
อืม
คือมันพวกเอ่อเอ่อพวกปีโฉมนกแก้วเนี่ยมันโอ้ยมันมีการแบบ คือคนที่ใช้เนี่ยส่วนใหญ่ก็จะไปแต่งให้ปีให้ของอุปกรณ์ที่มันเป็นปี
ค่ะ
หลังๆ
ปีใหม่ขึ้นใช่ไหมครับ
เออปีใหม่ขึ้นใช่ไปอัพไปอัพภายในภายนงภายในหรือว่าอาจจะเป็นไปใช้ชุดแต่งของมันอะไรของมันเนี่ยที่มันไม่ใช่รุ่นของมันเองนะฮะก็คือไปทำให้ดูว่ามันเป็นรุ่นรุ่นปีใหม่ๆขึ้น
ไปอัพใช่ไหมคะอืม ค่ะ
เอ่อที่ผมดูคือมีปีเก้าสี่แต่เป็นเครื่องสองพันแปด
อืม
ฮะ
ราคาอยู่สามสองห้ามั้งครับ
ครับ
อยู่ที่พระรามสองสีดำ
ก็ก็น่าจะหมายถึงว่า คนคนที่เขาตั้งราคาขนาดนั้นเนี่ยเขาก็มั่นใจแล้วว่านั่นน่ะคือคือ ราคาที่เขาถ้าเกิดเขาตั้งไว้ตรงนี้เขาขายได้แต่สภาพของเดิมๆของมันเนี่ยมันจะอยู่ประมาณสามปลายสามเจ็ดสามแปดนะ
อาจารย์อาจารย์แต่คันนี้เขาเปลี่ยนเกียร์เป็นเกียร์ Tiptronic แล้วนะครับ
เนี่ยถ้าสภาพเดิมๆอย่างเงี้ยนะเนี่ยประมาณเนี้ยสามเจ็ดสามแปด
สามเจ็ดสามแปดแต่นี่คือเป็นเป็นเหมือนกับปีเก้าสี่แต่เปลี่ยนทั้งเครื่อง
อ่าฮะ ฮะ ครับ
เปลี่ยนทั้งคอนโซลข้างในแล้วก็เปลี่ยนเกียร์
ข้างในแล้วเกียร์เกียร์เกียร์เป็นทิปไอ้ทุ
อืม
Tiptronic ด้วยอ่า
ใช่ครับ
อืม อ่าก็ก็ดูฮะดูเอาว่าถ้าเราชอบเราเห็นว่ามันสะดวกสบายหรือว่ามันเหมาะที่เราจะใช้งานกับมันก็ เอาเลยฮะคุณนัทตัดสินใจดูเพราะว่าผมเพราะว่าลักษณะพวกนี้มันโอ้โหบางทีตามกันยากมากเลยนะ บางทีเราก็เผลอนะเผลอไปเฮ้ยรุ่นนี้มันมีตัวนี้ด้วยเหรออะไรอย่างเงี้ยนะครับ เหมือน
ก็เลย
ตาม
กับเบนซ์
เลยเลยมองแล้วดูแบบมันเอ๊ะมันมัน
ไม่ทัน
กับราคามันเหมาะสมไหมครับอาจารย์หรือว่ามันถูกไปไหมอะไร
อืม
ก็โอเคฮะราคาก็อยู่ในเกณฑ์นะครับอยู่ในเกณฑ์มันอยู่ที่ว่าคุณไปดูตัวไหนอ่ะมันต้องดูตัวไหนแล้วคุณก็ดูพอต้องดู
อ่าเป็น
ตัวข้าง
ซีรีส์ซีรีส์สามปีสองปีเก้าสี่
ปีเก้าสี่ที่มันตั้ง
แต่เขาเปลี่ยน
ตั้งไว้สองห้านั่นแหละฮะ
เก้าสี่ครับ ใช่ครับสามสองห้าปีเก้าสี่เปลี่ยนเครื่องเป็นสองพันแปด
อืมฮึ
เปลี่ยนเกียร์เป็น Tiptronic
อืม
สีดำ
พวกนี้ต้องลองขับทั้งนั้นอ่ะ
ต้องลองขับใช่ไหมครับ
ใช่เพราะต้องลองขับอย่างเดียว
แล้วเครื่องสองพันแปดนี้มันมันมันโอเวอร์ไปไหมครับ
เอ่อ ถามว่าโอเวอร์ไปไหมมันก็เวอร์